หมอก็เมื่อย หมอก็ได้ เอาใหม่ บัดเอาใหม่ บัดยกขึ้นอีก เมื่อยยิงอีก หมอก็เมื่อยคอ เมื่อยปวดขาแขนคือกันล่ะ บัดสิยิงบัดนี้เลยกดไกเลย ผาบ่ได้หัก โอ้ย กูเจ็บคอ เจ็บ ฮะ กูเจ็บคอ ปวดคอก็เบิ่งบ่ได้ เลือดผาบ่ได้ เอ้า ผาบ่ได้หักเพิ่นว่า
<laughs> ว่าสิยิงแล้วบ่
โอ้ย เงียนหัวตะเงียนแล้วล่ะ คอก็ได้
บัดเห็นว่ากำลังสิยิง เพราะว่า เอ้ย
ผาบ่ได้หัก
หน้าผาบ่ได้ห่าง เออ ก็จบแล้ว
เธอนั่นคือกัน เธอยิงอย่างเองนะ เธอยิงอย่างเธอนะ
ยิงมะม่วงวะ
เออ ยิงผม <laughs> อยู่ซ่อนตะเดียนเลยเนาะ
เอ้ย ลองยิงมะม่วงบ่
ผาก็บ่ได้ห่างคือกัน
โอ้ย
แล้วก็ได้
นี่ หูใหญ่ หูใหญ่ เอียนใหญ่ว่าหั่น
ได้บ่
บ่ หลุดไป
ใหญ่
เออ เอา มึงดู มึงดู
เด้อ เอา พี่น้องเด้อ เอียนใหญ่เด้อ จักซ้ำใดบ่ฮู้จัก
<laughs> เอา ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้องว่าได้แล้ว
มือบ่เตะก็ได้
นี่ ตัวหนึ่งแล้ว เออ หนึ่งตัว เออ หมาน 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 นี่ หนึ่งตัวละ
เอียนใหญ่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอียนตัวนี้เด้อ จักสิถึกบ่ถึกนี่ อาจสิคายบ่จัก คาย รอด
<laughs>
ตัวใหญ่
แล้ว มาแล้ว
นั่น สิโหแดใส่ โอ้ สอง ตัวที่สองแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง ตัวที่สอง สี่ห้าหลังได้สองตัว สองตัวแล้ว
เอาเมือตอนแรกฮะก็เมือต้มเป็ดต้มส้มแล้วฮะก็ได้ ได้แล้วบ่
ได้ โอเค โอเค อ้าว จบเพียงแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ อย่าลืมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ หนุ่มไอ้แสกมักเลาะนะครับ ขอบคุณครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดเอียนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ